โอ้
เดี๋ยว
ย
เพิ่งเหนื่อย
ทำไม
โอ้เดินมาคุณดูถนนหนทาง
แน่ใจนะว่าเดิน <laughs> อย่าให้เห็นว่าแอบขี่รถมานี่ดิฉันกับคุณลุงเนี่ยเดินมาโอ้ยเหนื่อยแล้วก็คุณลุงเหนื่อยไหม
ผมเดิน โอ้
ไม่เหนื่อย
นี่พี่น้องเกษตรกรสังเกตนะว่าคุณลุงเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆที่บ้านน่ะจะหลับนั่งจะหลับแต่ถ้าได้ทำงาน
<laughs> ครับ นะ ครับ
นะคะแต่ถ้าได้ทำงานแล้วโอ้ย
นะ
ไม่ง่วงเลยใช่ไหม
ไม่ง่วง
ไม่ง่วง
ทำงานทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ง่วงเลย
บิ๊กนุคุณไหวไหมพี่น้องเกษตรกรขาวันนี้บิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุและพี่หมอแว่นนะคะพาคุณลุงมาหาคุณลุงนิด
ครับ ครับ
นะคะปลูกปาล์มเล็กด้วยนะ
ใช่นะ
นี่เหรอ
น่าใช่ใช่
ปลูกปาล์มอะไรเห็นแต่พริก
เออดูเถอะ
ไหนไหนขอดูหน่อย
ไหน
นี่เหรอปาล์ม โอ้ยนี่ปาล์มกี่ปีคุณลุง
ปีกว่าไปเรื่อย
สองปีสองปี
สองปีแล้ว
สองปี
เนี่ยปลอกปลอกมีตูน่านี่ต้องมีตูน่าเก้าหรอพอดี
อ๋อสองปีพอดี
เออ
มิถุนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพริก เดี๋ยวค่อยพลิกพลิกน่ากินมากแต่ไปปาล์มก่อน
นี่นะ ดูปาล์มดูปาล์มดูปาล์ม
คุณลุงปาล์มเนี่ยมันมีร่องรอยของการโทรมอยู่นะ
โอ้
อ่ากันนั้นนั่นเลย
มันพันพือนี่เหลาให้ฟังที่
ว่าจะหลังมัน จะหลังใบมันตายแหละจึงจะว่านี่ใบมันเลื่อง
อืม
ใบใบมันออกเลื่องเลยเพราะมันมันมันปันเปลือมันไม่มี
อ๋อ อืม
ก้านเสียกินไม่มีปุ๋ยเสียกิน
อ่าไม่มี
พี่น้องเกษตรกรดูนะเนี่ยชั้นล่างเนี่ย มันนี่นะ
นั่นนะ
แล้วมันเหลืองแล้วมันก็ตายแล้วอันนี้ก็ฟอ
อ่าอันนั้นอันนั้นก็เท้งตายนะ
เออนะ
เออ
อ่า
มันเป็นมาตั้งแต่กี่ปีตั้งแต่ปีหนึ่งเลยหรือว่า
มันมันมันเริ่มได้แปดเดือนแปดเดือนสาม
อืม
มันออกดอกเริ่มออกดอกมาปีเรื่อยเลยแต่ว่านั้นนะมันออกมาเป็นปานนั้นนี่
อ่า ค่ะ เออแล้วแล้วก็
อืม
ดูทีวี
อ่า
ซื้อธรณีสยามมาฉีดได้กี่ครั้ง
นี่อ้นช่องกำยังไม่ครบปลอปุ๋ยไม่ได้ยี่พี่เตระไรเปียกเป็นดินเลยอ้น
อ่า
ยัง
ช่อง
อัน
อ๋อ
เมื่อวันซืนนี้
นี้แค่พิษอะไรพี่ดินเดียวใบเขียวขึ้น
นี่ฉีดแค่อะไรพริกแผ่นดินเหรอ
อ่า
อ๋อแล้วพอ
อาชีพชีพปุ๋ยนั่นครั้งหนึ่ง
อ่า
ปุ๋ยทางทางใบสุดหนึ่งสูตรสอง
ทำใบอ่า
ต่าง
อะนะ
สูตรสองสูตรสี่
ใบนะ
อ๋อ
อ่า สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่ง
จุดร่องจุดที่
หนึ่ง
จุดหนึ่งจุด
สูตรสอง
กระซอง
ร่องจุดสาม
หนึ่งกระซ่องมา
หนึ่งกระซองหนึ่งกระซองเพราะว่าอย่างเล็กอยู่
หนึ่งกับร่องนะ
นะ
อ่า
ซ้ำได้เพราะว่าเขาว่าเอาเอาอย่างแล้ว
เออเอาสะโพกเหรอ
อ่า
อ่า
เออ
ซ้ำได้
ปลนผมจ่ายหนึ่งร่องสามอยู่
นะได้
เออได้เพราะชีพปลีกัน
อ่า
น
อันนั้น
แล้วที่
ะ
นั่น
ผัดพื้นนี้มันอ่าคุณลุงพี่น้องเกษตรกรค่ะคุณลุงบอกว่าเนี่ยปาล์มสองปีตอนแรกมีปัญหาใบเหลือง
ครับ
ไม่เรื่อง
แล้วก็ตายเน่า
อ่าเรื่อง
แล้วก็ใบย่องแย้งย่องแย้งมากเลยแล้วก็แกเอานาลายพริกดิน
ใบกับมันนักเลยมา
หักด้วยใช่ไหม
อ่า
เออใบต่างหัก
นะ นะ
เออ เนี่ยปัญหา
นู่นเลยเลยนะต่างมันนักเลยนู่นนู่นนู่น
นะ
อ๋ออ๋อ
เทบนู่นต่างมันนักเลย
นะ
แต่มันไม่รู้ว่ากว้างเล่ว่ามันเป็นปลวปั๊มไอ้นี่กันมันก็ว่า
นะฮะ นั่นแหละ
อืม
บ่อนี้เลยมันก็ง่ายปี
นะพอใช้อะไรพี่มันดินสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามไปแล้วมันก็หายนะ
อืม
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 ครับเพราะว่าเขาได้อาหารเพิ่มแล้วกันละ
ใช่
อ่าเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอย่างที่ผมบอกกันนะว่าใส่ปุ๋ยไปบางทีเนี่ยเขาไม่ได้กิน
ค่ะ
นะพอเขาบอกไม่ได้กินปุ๊บใบมันก็หักใบมันก็พับเนาะทลายมันก็พับ
อืมขาดสารอาหาร
ใช่นะ
บางทีก็ขาดน้ำ
ยอดแทงออกมานี่หงิกเลย
อืม
นะ
ใช่ใช่ใช่
หงิกใช่ไหมลุง
นะ
เออมันไม่หลังที่มันไม่จะยิกเลยมันปรับไปเลย
เออพับไปเลยใช่เพราะว่าเวลาเราดูนะไอ้ยอดไอ้ยอดปาล์มเนี่ย
ปรับไปเลย
ถ้าหากเขาแทงขึ้นมาแล้วมันเป็นแทงตรงอย่างเงี้ยอัน
อ่า
อืม
นี้อาหารมันดีแต่
อ่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่มันแทงแล้วมันงอกมันอย่างเงี้ย
เออครับ
อ่า
อ่าเขาเรียกว่ามันเริ่มบาน
เออ
เริ่ม
เออ
อ่าไอตัวนี้แหละเรียบร้อย
บาน อ่า
อืม
เจ้าลาออกมาเป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะกลายเป็นจันฟอร์แบบเนี้ย
อ่า
อ่า
เนี่ยจันฟอร์แบบเนี้ย
อ่า
แต่อันเนี้ยมันยังเล็กอยู่พี่น้องเกษตรกรขาแต่มันก็ออกจันทร์แล้วนะคะแต่คุณลุง
อ่า ใช่ อ่า
นู่นเลยตุ้มเลยเลยเลยตอนนู้นว่าลูกไม่ไม่
ก็ไม่เก็บไว้เพราะเพิ่งฟื้นตัว อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เริ่มเต็มคอแล้ว
นะ
เออ
อ่า
นะคะหลายคนอยากจะเก็บไว้ก็เก็บแต่อันนี้ของคุณลุงยังไม่เก็บเพราะเพิ่งฟื้นตัว
ครับ อ่าคุณลุงเพิ่ง
อ่า
นะ
ฟื้นเมื่อก่อนโทรม
ไม่จะเก็บเก็บอะไรนั่นมือฟาร์มลูก
นะ
อย่างเล็กนู่นนี่อืม
พ่อหลังเพลูกไม่มีนั่นเพบือ
ลูกลูกไม่มีน้ำมัน
อ่า
อ่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันต่ำเพราะว่าอย่างว่าเราครับต้นมันโทรมไงเมื่อก่อนต้นโทรมนะต้นโทรมเยอะนะที่มันจะฟื้นเอง
ไม่มี อืม ซึ่งนี่พอที่ไหนนี่
อืม
ลูกกับมันเริ่มโป่งขึ้นเริ่ม
อ๋อ
อ่าใช่
ได้ขึ้น นู่นนู่น
เนี่ย
เริ่ม
ตอนตรงนู้น
แดงเลย
ใสเริ่มมีน้ำมันขึ้น
ไปแล้วไม่กว่าลูกไม่ใหญ่ขึ้นจากที่ว่ามีแต่เตาเตาเตาก้อยบนนี้ขึ้นเตานี่มือเลย
อ่า
เออจากเท่านิ้วก้อยขึ้นเท่าลูกเท่านิ้วมือ
อ่าแล้วแล้วมันใสขึ้นเพราะมีน้ำมัน
นี่ไงใส่
อ่าใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
สมัยก่อนเนี่ยตอนคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมันไม่มีน้ำมันลูกไม่ใส
อ่า
เออ
อ่านะ
นะคะพี่น้องเกษตรกรที่ปาล์มเล็กนะคะมันก็เริ่มแทงจันทร์แล้วแต่จันทร์ก่อนเนี่ยนี้ลูกเล็กลูกรีบตอนนี้มันโตขึ้นจากนิ้วก้อยเป็นหัวแม่มือ
ครับ ใช่
นะคะและต้นอันนี้นี่เพิ่งฟื้นนะ
ใช่
เพราะเพิ่งฉีดได้แค่สองรอบพี่น้องเกษตรกรค่ะ
สองรอบสองรอบสองรอบ
แต่ก็ฟื้น
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่กลบเคล็ดกลบทูดเลยมากกว่า
ไม่ได้ครบสูตรด้วยนะเพราะ
อืม
เออ
ว่า
ที่ได้แต่พลิกแผ่นดินครั้งที่แล้วนี่พลิกอะไรไปพลิกแผ่นดินปุ๋ยไม่ใช่อะไรที่
อืม เออ
อ่า
อ่ะพี่น้องเกษตรกร
ถึงนู่นเล่นไม่อยู่แต่ในในป่านู่นเตี๋ยวมันกินลายลายล้นลายลายครั้ง
อันนี้ของลุงหมดเลยใช่ไหม
นั่นนะเออเตี๋ยวตาดิบเลี้ยนเห็นไหมใบมันพิษก้านเลือกกันเลย
อ่าใช่ใช่
อืม
เห็นไหม
นั่นไงใบใบเนี่ยตัวอย่างถ้ามันอาหารไม่ครบใช่ไหม
อ่า
อ่
บิ๊กนุ
อ่าใช่อาหาร
า
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาดูเดี๋ยวพามาดู
ไม่พอนะ นะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปเดี๋ยวมันก็จะพับนะ
นะคะ
อ่า
น้องเกษตรกรเนี่ยที่คุณบิ๊กนุพูดเมื่อกี้นะว่าถ้าเขาได้อาหารพอเนี่ยยอดเขาจะขึ้นสูงอย่างนี้
อ่า
อ่า
แต่ถ้าอาหารไม่พอเนี่ยมันจะพับอย่างเงี้ยมันจะแหยงแหยงแหยงอย่างเงี้ย
ใช่
นะคะเพราะนั้นวิธีแก้กับคุณบิ๊กนุ
วิธีแก้นะครับนะก็ใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามได้เลยเพราะว่า
อืม
สูตรสามนะครับนะเขาจะมีแคลเซียมโบรอนในตัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับอาการอาการใบอย่างที่ผมเคยอธิบายเรื่องแปลงพี่บรรพตไปเนาะนะฮะคุณลุงนั่งที่กันอ่า อย่างที่ผมเคยอธิบายเรื่องแปลงพี่บรรพตกับแปลงคุณแม่ไอ้สมจิตไป
อ่า
อ่าคุณคุณแม่อุดรนะครับ
อ่า
ว่าปาล์มเนี่ยเวลาใบเขาอะฮะให้ดูที่ยอดเนาะยอดถ้ายอดเขาใบเขาเนี่ยมันเป็นหยักนะหรือว่ามันแตกออกเนี่ยแสดงว่ามันขาดหนึ่งก็คือขาดแคลเซียมนะฮะขาดโบรอนด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
นะถ้าอาการมันหยิกๆนี่คือขาดโบรอนรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองหรือสูตรสามเลยนะอาหารก็จะครบแล้วทีเนี้ยเขาก็จะขึ้นจั่นดีนะแบบเนี้ยแบบ
อืม อ่า ค่ะ เออ
ขึ้นตรงเป็นแหลมปิ้วเลยนะ
เหมือนเหมือนต้นนี้แล้วก็อีกต้นนั้นน่ะที่ฉันเห็นแล้วเนี่ยขึ้นแหลมเลยพี่น้องเกษตรกรมาดูนะ
นะ อ่าครับผมนะ
เนี่ย ก็คือ
ไอ้นี่ตอนนี้ลูกมันเป็นดอกโป้เดียวมาก
นะ
นะเป็นนี่เป็นดอกตัวผู้ซะมาก
เนี่ยเนี่ยคุณบิ๊กรู้มันขึ้นตรงเลยเนาะ
เออดอกโป้
เนี่ยครับผมคือเนี่ยฮะมันมีร่องรอยอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาของเขาเนี่ยจะเป็นใบอย่างที่ผมว่ามาเนาะเพราะฉะนั้นน่ะพอมันเป็นใบอย่างเงี้ย
อ่าแต่ อืม
มันไม่ไม่ใช่มีลูกอันนี้เป็นดอกโป้หมด
เขาจะไม่ค่อยออกลูก
อ่า
กาบกาบนะครับนะถ้ากาบมันหุบนะกาบหุบอย่างเงี้ยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันจะไม่เป็นลูก
อืม เออแต่ถ้าบานอย่างเงี้ย
อ่าถ้าบานแบะออกมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นนะ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับนะก็สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามไปเลยสำหรับปาล์มเล็กนะครับ
ต่างพึ่งมันเป็นโลกเหมือนในกับเราถ้าว่าต่างไม่พึ่งไม่เป็น
อ๋อนะ
อ่า นะฮะ
คุณลุงฉีดไปแค่สองรอบเองเริ่มฟื้นตัวแค่นี้ก็ดีแล้วนะ
ใช่ ปาล์มเล็กใครปลูกไว้ที่โทรมๆนะครับหนึ่งสองสามไปเลยนะ
นู่น
อ่า
ใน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 โรงนู่นแต่แรกไม่ใจได้เรื่องเลย
ไหน
นะ
โอ้ยจวงแรงเออนั่นในโรงในเตะตามมัน
ตรงนั้น ที่ต่ำๆ
มันปัน
เมื่อก่อนไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เรื่องเลยจวงหน้าแรงเรื่องกับเรื่องจวงหน้าแรงนี่เบื่อแรงเรื่องจ่อยเลย
มันเหลืองเหรอ
นะ
เรื่องมันไม่นี่เรื่องป่านนี้เนี่ย
เออ
อ๋อ
เหลืองเหมือนใบพริก
เหมือนแบบพริกเลย
เรื่องป่านนั้นเลย
อ่า
ครับ
ไม่ออก
แล้วพอฉีดปุ๊บเขียวเลยนะ
แต่ว่าเนี่ยพอได้จะได้ได้กินน้ำได้จีดปุ๋ยนี้ก็ไปเห็นไหมใบใบมันปั่นหรือ
เขียวเลยนะสีเขียวดำปึ๊ดเลยนะ
เออ
น่าใช่
ดำปึ๊ดเลย
นะ
สวยมาก
ไม่ปึ๊ดเลยแต่ว่าตื้อว่าใจได้เลยพวกนั้น
อ๋อแค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะลุง
นะ
ครับ
นะ
นะขยันฉีดมันก็ดีนะยิ่ง
อ่า
ใช่
ปลามาเติมอาหารให้ครบอ่ะ
นี่นี่เพียงแค่สองครั้งเองนะถ้าฉีด
อืม
สองครั้งสอง
เรื่อยๆบ่อยๆแล้วปาล์มจะสวยมากนะคุณลุงนะ
ทำคนเดียวคุณลุง
อ่า
พี่น้องเกษตรกรยางก็กรีด
ครับ
ปาล์มก็ปลูกปาล์มก็มาฉีดยาปาล์มยาทุเรียนไอ้ยา
นะ ตะไปเออ
ยางพาราอีกเนี่ยพริกก็ปลูก
นะ ทำคนเดียว
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องให้ดูพริกอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะเอาอย่างนี้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะเอาเป็นว่าปาล์มเล็ก
อ่าครับผม
นะเรามาหาคุณลุงทั้งทีอยู่ที่เอ่ออำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะ
ครับ
มาหาคุณลุงทั้งทีคุณลุงก็พาเที่ยวเลยไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราและก็นี่คือปาล์ม
นี่อะไรแต่โลก
ครับ
ปาล์มเล็กไหนดูสิ
โลกมันวิตโนเนี่ยเห็นไหมโลกมันปิดที่ขึ้นมาไหม
ครับ อ่า
เห็นไหม
นะ
นี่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 
เนี่ยพี่น้องเกษตรกร
ซึ่งโลกเล็กนี่ก็จริงเห็นไหมมันมันปิดที่มันมันมันต่างที่กันมาเลยเลย
อ่า ใช่เพราะว่ามันเริ่มเป็นน้ำมันขึ้นมาแล้วนะมันมันลูกเริ่มใสแล้วนะ
เออกันนั้นเลยนี่
อืม
ซึ่งคนเดียวไม่ตั้งเกตว่าอะไรหรือมันก็เล่นกันอยากเล่นกันอยากเลย่ซึ่งเรา
ใช นะ
เล่นหลังคนไม่จับ
ใช่ครับผม
ตื้อนิยมแต่ใจใจปุ้ยนู้นตอน
ไม่เป็นไรคุณลุง
นะ
เออ
เอาเท่าที่เราทำใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราเชื่อของเราเราทำของเรา
เออ เออ
ครับผม
เออ
มันมันอยู่ที่ผลลัพธ์ของคุณลุง
เออ
อ่า
ผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนแล้วเริ่มชัดเจนแล้วนะ
ใช่นะ
เออ
พี่น้องเกษตรกรขาย้ำนะคะว่าปาล์มเล็กนะคะคุณบิ๊กนุ
ครับ
นะถ้ายังไม่ให้ผลผลิตนะทางดิน
ทางดินนะลายพลิกแผ่นดินไปนะครับนะถ้ามีผมจะช่วยได้และมีจะเพิ่มพลังด้วยใส่ลงไปยิ่งดีเลยนะครับนะรากเขาจะได้กินอาหารได้ดีและที่สำคัญครับแตกรากแตกแตกรากฝอยได้ดีนะครับดูดซับอาหารที่เราเคยให้ไปเนี่ยกลับมาใช้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนทางใบครับสำหรับคนที่มีอาการใบเหลืองนะครับใบหยิกนะครับหรือนะครับใบหยักก้านพับนะครับสำหรับปาล์มเล็กนะ
อืม ค่ะ
สามารถใช้สูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรสามร่วมกันได้เลยนะครับส่วนคนที่นะครับนะเราใช้กันปกติอยู่แล้วเริ่มมาตั้งแต่เริ่มปลูกอยู่แล้วเนี่ยอย่างพี่บรรพตเอออย่างพี่ประสานเออเนี่ย
อ่า อืม อืม อืม
หรือว่าคุณพี่พี่สมชายอย่างเงี้ยคือเริ่มจากขุดหลุมใช่ไหม
อ่า ค่ะ
อันนั้นก็ใช้แค่สูตรหนึ่งสูตรสองทางใบก็พอเนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบคุณของคุณลุงเนี่ยที่เพิ่งเริ่มฟื้น
อ่า ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณลุงบอกมันเหลืองใบพับ
อืม
ก้านพับใบหยิก คือมีอาการครบหมดไม่ว่าจะขาดแมกขาด
อืม ทุกอย่างเลย
ไนโตรเจนขาดทุกอย่าง
อืม
นะครับ ใช้สูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรสามครับผม
อ่าแต่ถ้าจะเอาจัดและช่วงนี้ช่วงอยู่ในเรื่องของการเอ่อสร้างสร้างต้น
อ่าครับผม
สร้างสะโพกเพราะฉะนั้นปุ๋ยปุ๋ยทางดินก็ต้องเสริมบ้างคุณบิ๊กนุ
อ่าปุ๋ยทางดินต้องเสริมบ้างพี่น้องเกษตรกรนะครับปุ๋ยปุ๋ยสลับปาล์มโดยตรงนะครับนะก็ให้ไปนะพี่น้องเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับนะจำเป็นต้องช่วยเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าโอ้เราจะรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะ
อืม อืม ใช่ นะคะแล้วก็ฉีดบ่อยๆพี่น้องเกษตรกรค่ะผลิตภัณฑ์ของเราใช้ไม่ยากใช้ง่ายแล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็ที่สำคัญมันเห็นผลจริง
ครับ
จากปัญหาเยอะๆโทรมเหลืองทั้งแปลงนะก็ดีขึ้นค่อยๆฟื้นตัวนะ
ครับผม
นะคะถ้ามีขยันหรือมีกำลังเนี่ยฉีดทุกสิบห้าวันก็ฉีดเถอะพี่น้องเกษตรกรค่ะแต่อย่างคุณลุงไม่ค่อยมีเวลาพบทำหลายอย่างนะคะกลางคืนก็กรีดยางกลางวันก็จะฉีดปาล์มก็เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งเอาเท่าที่ไหวแต่ถ้าจ้างคนหรือมีแรงงานก็ฉีดทุกสิบห้าวันครั้ง
นั่นไอ้กากาวันเวลาว่างางาวันกลางจ้าวันกลางมันกาไม่
ครับผม ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เลยนี่ไม่ได้
ได้
ไม่ได้เอาที่เราสะดวกแต่อย่า
ไม่ได้ เอ
อ่าใ
ขาด
อ
ช่นะครับนะ
เออนะ
ซึ่งบางทีไม่ใช่ว่าเวลาวิเกตจวงเจ้ามันไม่ใช่ได้ต่ำเลยหรอ
อืม
ต้องไปมุงกับยางตัวเบอร์เบอร์ห่น้ายางเลยต้องมุงกับยางตึงไอ้นี่ต้องมาจี้จวงบายบายมาจากนี้เลย
ใช ช่วงบ่ายไม่เป็นไรทางใบฉีดได้ก็ใส่นาลายเพิ่มฤทธิ์ไป
อ่า อ่าใช่
ครับ
นะเออไม่มีปัญหาเพราะนั้น
ใช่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 แต่นั้นเราไอ้โดมครั้งมาจ้ำตรงขวดจ้ำขวดไปเลย
นะ ใช้ได้นานเพราะนั้นคุณลุง
อืม
นะคะคนที่ปลูกปาล์มนะคะใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่สำหรับคุณลุงเนี่ยเชื่อแล้วใช่ไหม
อ่า ใช
เอ่อการันตีว่าเออใช้แล้วเห็นผลนะ
เออแล้วมันเล่นพ้นจริงอ่ะเบอ
เออ
เออเต้นพ้นจัดคือยาง
ครับ
เออนะปาล์มเนี่ยจากเหลืองๆก็เห็นนะพี่น้องเกษตรกรชัดเจนมาก่
อ่าใช
คือจริงๆอ่ะจะชัดเจนไม่ชัดเจนนะเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนี้เคยเห็นว่าเหลืองทั้งแปลงตอนนี้เห็นว่าเขียวไหมเออเขียวแล้วเพราะนั้นน้องเกษตรกรขารีบโทรหาบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุชด่วนๆสำหรับปาล์มเล็กที่ยังไม่ให้ผลผลิตนาลายพิดีทางดินและก็สูตรหนึ่งสูตรสองทางใบแต่ถ้าปาล์มโทรมหนักมากๆอย่างของคุณลุงก็สามารถเติมสูตรสามทางใบ
อ่า อืม
ครับ
ได้แต่ถ้าปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วก็ฉีดเติมหนึ่ง สอง สาม สี่พร้อมกันเลยและอย่าลืมใส่นาลายเพิ่มฤทธิ์สารเพิ่มประสิทธิภาพของเราและที่สำคัญนะคะปัญหาเชื้อโรคเชื้อราโรคใบติดต่างๆก็ใส่ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคำถามทุกปัญหาของเกษตรกรเรายินดีที่จะให้คำแนะนำและก็แก้ไขปัญหาให้โทรหาบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
อ่า แน่นอนนะครับ ครับผมนะฮะอย่าลืมนะ
วันนี้อืม
ครับผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นยิ่งโทรเร็วโทรก่อนก็ได้โปรพิเศษก่อนนะคะคุณลุงฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มบ้างคะ
นะครับเพราะฉะนั้น ครับ
เหมือนกับยางกับ เอาแล้วจะไม่กว่ามาใจใจใจตัวนี้จะย่ำนี่ไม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 ่ผิดหวังไม่ผิดหวังหรอก
ไม่ผิดหวังอืม